พาชม Luxury Condominium ใจกลางเมืองที่แท้จริง ผสมผสานงานศิลปะระดับโลกกับคอนเซปต์ Time Pause and Multiculture
ที่แอสตันสีลมกับราคาที่ดีที่สุดในตอนนี้ หกจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ
สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะระดาจาก Weltimate Estate ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ Aston สีลมนะคะ คอนโด Luxury จากอนันดา Development นะคะ บนทำเล Real ซี บี ดี อย่างสีลมนะคะ ที่มีการออกแบบด้วยงานศิลปะที่น่าสนใจพร้อม Multiculture นะคะ และการออกแบบห้องที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนะคะ วันนี้จิ๊บกับน้องระดาจะพาไปชมกันค่ะ โครงการ Aston สีลมนะคะ สร้างเสร็จพร้อมอยู่
เนื้อที่โครงการมากกว่า สอง ไร่ จำนวนยูนิต สี่ร้อยยี่สิบเก้า ยูนิตนะคะ ที่จอดรถที่นี่ให้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นแบบ conventional parking นะคะ
โดยขนาดห้องนะคะ มีตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตารางเมตร ไปจนถึง แปดสิบ กว่าตารางเมตรเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านใจกลางเมืองที่นี่นะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยค่ะ โหพอเข้ามานะคะ ในส่วนของล็อบบี้อลังการมากๆเลยนะคะ ประตูทางเข้าที่นี่ค่ะ แน่นอนออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ แบบรับทรัพย์กันไปเลยค่ะน้องระดา
ใช่ค่ะพี่จิ๊บ เพราะว่าที่เนี่ยบ้านเลขที่ หนึ่งหกแปด ฮกลกซิ่วอยู่แล้วรวยค่ะ
ออกบ้านเลขที่นี่ก็คือดูหลักฮวงจุ้ยมาด้วยนะคะน่าสนใจมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การดีไซน์ที่นี่นะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของเอกลักษณ์นะคะ เป็น iconic แล้วก็ผสมผสานได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบการดีไซน์ แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะ ที่นี่จะมีการดีไซน์ที่เรียกว่า time pause หยุดเวลาในที่นี้คืออะไร คือด้วยความที่สีลมเป็นถนนที่พลุกพล่านย่านธุรกิ่จอย่างแท้จริง
ใช คลึกครื้นตลอดเวลาค่ะ
นะคะ แต่พอมาอยู่ที่คอนโดนี้แล้วเราจะได้เหมือนกับมาหยุดพักนะคะ มาเป็นที่อยู่อาศัยที่สามารถพักผ่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ คือผ้า
ตรงนี้จะไม่ใช่ผ้านะคะ
อ่าไม่ใช่ผ้า แต่เรามองเห็นงานแล้วแบบเหมือนผ้าเนาะ
อ่า แต่ว่าด้วยความเป็นแบบวัสดุทองแดงกับเงินนำมาถักทอนะคะ เป็นรูปแบบงานศิลปะรูปแบบหนึ่งจากอุสาระเซอร์เฟสค่ะ
ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกถือว่าเก๋มากๆเลย และงานศิลปะนะคะที่โดดเด่นอีกชิ้นหนึ่งก็คือล็อบบี้คอนโดนี้เลยนะคะ เป็นงานออกแบบของคุณโด่งสเกลเจอร์นะคะ ที่มีเอกลักษณ์มากๆเลย คือคุณโด่งสเกลเจอร์เองเนี่ยมีงานศิลปะตามที่ต่างๆมากมายนะคะ
ใช่ค่ะ
เขามีชื่อเสียงมากๆนะคะ งานศิลปะชิ้นนี้ก็ถูกมาวางไว้ที่แอสตันสีลมเช่นเดียวกันค่ะ และอีกหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจนะคะ ด้านหลัง
ตัวนี้จะเป็น wall panel นะคะ ผลงานจากอุสาระ Surface อีกเช่นกันค่ะ เป็นลายสานนะคะ ทำให้เกิดผลงานศิลปะที่น่าสนใจแบบนี้เลยค่ะ
มีชื่อเรียกด้วยชื่อว่า
เจสโซค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นี่แค่ล็อบบี้อย่างเดียวนะคะนอกจากจะเป็น
ใช่ค่ะพี่จิ๊บ
ล็อบบี้ที่โอ่โถงนะคะ ยังมีงานศิลปะมากมาย และทั้งโครงการที่นี่นะคะ ยังมีงานศิลปะต่างๆ พวกนี้ค่ะ ถูกจัดวางไว้นะคะ ตามส่วนกลางของที่นี่ไว้อีกนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนบ้านเราเป็น sales gallery เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนเราเดินในงานศิลปะตลอดเวลาเลยค่ะพี่จิ๊บ
เดี๋ยว แล้วก็เดินถัดไปนะคะ ยังมีงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งที่จิ๊บชอบมากๆ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ และหนึ่งงานศิลปะที่ตั้งอยู่กลางล็อบบี้นะคะ เรียกว่า Skipping Stone ค่ะ
ซึ่งเป็น free form นะคะ ของน้ำเวลาที่เราอะโยนหินลงไป และ time pause
คือเหมือนน้ำที่มันกระเซ็นขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือจำลองไว้นะคะ เขาบอกว่าให้เราหยุดอยู่กับปัจจุบันนะคะก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ที่ไม่ค่อยเห็นตามคอนโดเท่าไหร่นะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าที่นี่ค่ะก็เลือกใช้งานศิลปะมาตกแต่งล็อบบี้แล้วก็ส่วนกลางได้สวยงามมากค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น สี่สิบแปด ค่ะ
ค่ะ
Sky Social Club ค่ะ
ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของโครงการแอสตันสีลมนะคะ ทุกคนคือวิวดีมากนะคะ มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากๆนะคะ
ใช่ค่ะพี่จิ๊บ
และถ้าเกิดสมมุติในช่วงเทศกาลค่ะทุกคนแล้วจุดพลุเนาะเราก็มองเห็นพลุได้จากไอคอนสยามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้ค่ะใครที่อยากจะมาจัดปาร์ตี้ก็สามารถจองห้องนะคะ เป็นห้องมาเป็น private party นะคะ หรือว่ามานั่งทำงานในห้องนี้ก็ได้ค่ะ
Take view จึ้งๆ กรุงเทพมหานครได้เลยนะคะ
หรูหราไฮโซมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ชั้น สามสิบสี่ จะมีสระว่ายน้ำที่เป็นรูปตัว U ค่ะ
ซึ่งจะทำให้แบ่งการใช้งานได้ private มากยิ่งขึ้นนะคะ เราเหมือนมีสระว่ายน้ำสองสระเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ มองเห็นวิวนะคะ กรุงเทพมหานครและวิวตึกมหานครสวยงามมากๆเลยค่ะ เชื่อมจากสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีในส่วนของฟิตเนสค่ะ ซึ่งฟิตเนสที่นี่นะคะ ใหญ่มากๆค่ะทุกคน เครื่องออกกำลังกายคือครบครันมากๆสำหรับลูกบ้าน สี่ร้อย ยูนิตนะ คือเหลือๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ พื้นถึงเพดานสูงถึง หก เมตรนะคะ ก็สามารถออกกำลังกายไป take view กรุงเทพไปด้วยได้ค่ะและขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ชั้น สามสิบสี่ เอ็ม ค่ะ เป็นชั้นที่เป็นเหมือนศูนย์รวมส่วนกลางของที่นี่เลยค่ะ
สามารถทำกิจกรรมได้หลากหลายเลยนะคะพี่จิ๊บ ไม่ว่าจะเป็น Library ค่ะ ตรงนี้สามารถมานั่งทำงานหรือว่านั่งอ่านหนังสือก็ได้นะคะ หรือว่าเบื่อเบื่อก็ไป theater lounge ค่ะ จะร้องเพลงคาราโอเกะ หรือว่าจะนั่งดู Netflix กับเพื่อนก็ได้นะคะ
ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยนะคะ สามารถ entertain ตัวเองในนี้ได้เลย และยังไม่พอที่พี่ชอบที่สุดเลยค่ะ คือ business เรา เราเป็นนักธุรกิจเนาะ ก็จะต้องมี business เราที่เอาไว้มาประชุมงาน หรือว่าถ้าเกิดจะมา hang out นะคะ ก็มีโต๊ะพูลนะคะ ให้บริการด้วย อยากจะจัดเป็น private party ก็สามารถใช้บริการที่นี่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ชอบความผ่อนคลายนะคะ ที่นี่มีทั้ง steam ซาวน่าแล้วก็ห้องนวดค่ะ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยค่ะ
ชมส่วนกลางกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๊บกับน้องระดาจะพาไปชมห้องตัวอย่างกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมนะคะ เป็นห้องขนาดเริ่มต้น สามสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า ล้านบาท เพราะฉะนั้นใครอยากได้คอนโดพื้นที่ใช้สอยที่อยู่คนเดียวหรือ หนึ่งถึงสอง ท่านนะคะ สามารถเลือกไซส์นี้ได้เลยนะคะ ถือว่าราคาเนี่ยน่าเป็นเจ้าของมากๆเลย เพราะอยู่ในทำเลที่เป็น Real ซี บี ดี ที่แท้จริงค่ะ พอเดินเข้ามาอย่างที่บอกว่า layout ที่นี่มีการดีไซน์ที่ไม่เหมือนที่อื่น ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่สามารถเดินรอบห้องได้เลยค่ะทุกคน แต่เข้ามาในส่วนแรกกันก่อน ก็คือในส่วนของห้องครัวค่ะ ครัวที่นี่นะคะ built-in มาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สีขาว high gloss นะคะ มีเตาไฟฟ้า สอง หัวสำหรับ หนึ่ง ห้องนอน และเตาไฟฟ้า สี่ หัวสำหรับ สอง ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีเครื่องดูดควันให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเครื่องซักผ้าค่ะ ก็สามารถที่จะติดตั้งภายในห้องได้เลยค่ะ
สำหรับพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ติดกับระเบียงเลยค่ะ จะมีการระบายอากาศอย่างดีนะคะ แล้วก็จะเชื่อมในส่วนของห้องนอนค่ะ แต่ว่าเราจะกั้นสัดส่วนกันด้วยตัวบานสไลด์นะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ห้องเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะดูทีวีหรือว่าพักผ่อนก็ได้นะคะ
ห้องที่สองนะคะ เป็นขนาด หนึ่ง ห้องนอนเหมือนกันนะคะ แต่มีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาประมาณ สี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ จุดเด่นของห้องนี้นะคะ มีอยู่สองอย่างด้วยกัน คืออย่างแรกเป็นครัวปิดค่ะ เข้ามาปุ๊บเนี่ย ในส่วนของห้องเนี่ยจะเจอกับครัว built-in ก่อนนะคะ แล้วก็มี partition กั้นเป็นครัวปิด ส่วนที่สองเข้ามาจะเป็นโซนทานข้าวนะคะ dining area นะคะ ก็สามารถตั้งโต๊ะเป็น สอง ที่นั่ง หรือจะตั้งเป็น สี่ ที่นั่งก็ได้นะคะและตรงที่จิ๊บยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นโซนของ living ค่ะ ซึ่งที่เนี่ยจะไม่ได้มีการกั้นห้อง แต่จะใช้ partition เป็นหลักนะคะ กั้นระหว่างโซน living กับห้องนอนได้ และที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็น sexy bathroom ค่ะทุกคน อารมณ์เหมือน feeling อยู่โรงแรมหรูๆนะคะ ก็มีทั้งอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีทั้ง shower นะคะ แล้วก็เดินเชื่อมไปก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet ค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะ สามารถที่จะเดินวนรอบได้เลยนะคะ ซึ่งบริเวณ walk-in closet ตรงนี้ค่ะ สามารถตอบโจทย์คุณผู้หญิงนะคะ built in ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าในส่วนของชั้นวางของได้มากเลยค่ะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้ก็คือห้องเนี่ยจะมีช่องแสงค่อนข้างเยอะ เพราะว่ากระจกนะคะ มีทั้งโซนของ living และโซนของห้องนอนนะคะ ตรงของห้องนอนเองเนี่ยก็ยังมีพื้นที่สามารถที่จะวางโต๊ะทำงานไว้ได้ด้วยค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องตัวอย่างห้องที่สามนะคะสำหรับไซส์สองห้องนอน
เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ในส่วนของห้องนี้นะคะ จะใช้พื้นที่ห้องนั่งเล่นน่ะ เป็นแบบหน้ากว้างค่ะ
ซึ่งจะเป็นห้องที่มัน connect ตั้งแต่ living นะคะ เป็นห้อง dining area นะคะ ครัวแล้วก็ห้องน้ำนะ ที่นี่ก็คือจะเป็น สอง ห้องนอน
สองห้องน้ำค่ะ
สองห้องน้ำนะคะ ก็จะมีห้องน้ำด้านนอก แล้วก็สำหรับ master เนี่ยก็จะมีห้องน้ำด้านในด้วยนะคะ จุดเด่นของห้องนั่งเล่นคือนอกจากจะเป็นห้องหน้ากว้างแล้วนะคะ คือกระจกเยอะนวดา
ใช่ค่ะ สามารถรับแสงและรับวิวได้อย่างดีเลยค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่นะคะ พอที่จะทำเป็นแบบว่า work from home work from condo นะคะ
ใช่
ตรงนี้ใส่โต๊ะทำงานได้เลยค่ะ
ค่ะ เชื่อมต่อไปจะเป็นในส่วนของ dining area และ kitchen area นะคะ ซึ่งในส่วนนี้สามารถตั้งโต๊ะทานข้าวนะคะ ได้ถึง สี่ ที่นั่งนะคะ และในส่วนของ kitchen area นะคะ โครงการให้เตาไฟฟ้ามาถึง สี่ หัว แล้วก็เครื่องดูดควันเลยค่ะ
Second bedroom นะคะ ที่นี่ก็เตรียมไว้นะคะสำหรับใส่เตียง ห้า ฟุตนะคะ แล้วก็มีมุม corner นะคะ สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าได้ค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าได้แบบ L shape เลยนะคะ หรือว่าจะเว้นที่ไว้นะคะสำหรับโต๊ะแต่งหน้านะคะ แล้วก็เชื่อมมายังห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำที่นี่ก็จะมีในส่วนของอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เป็นจากุชิด้วยค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อมานะคะ ในส่วนของที่วางเตียงนะคะ เตียงที่นี่ใส่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ฟุตเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ กระจกที่นี่เป็นกระจกเข้ามุมนะคะ สามารถ take view ได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ และห้องตัวอย่างสุดท้ายที่พามาชมนะคะ เป็นห้องขนาด สอง ห้องนอน เจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของโครงการ Aston สีลมเลยค่ะทุกคน เพราะห้องนี้ค่ะ แม้ feeling เดินเข้ามาเมื่อกี้เราลงบันไดใช่ไหม
เหมือนอยู่บ้านเลยนะคะพี่จิ๊บ
เหมือนบ้านนะคะ เพราะว่าเขาทำเป็นห้องที่มีชื่อเรียกว่าห้อง stack นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งห้อง stack การออกแบบแบบนี้มันมีจุดเด่นยังไงบ้างคะน้องอดา
ก็คือ feeling ที่เดินเข้ามาใช่ไหมคะก็เหมือนเราอยู่บ้านเลยค่ะเป็นสัดส่วนเลยค่ะ
ค่ะ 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 ที่สำคัญคือมันได้เรื่องของ volume floor to ceiling ของห้องนั่งเล่นเนี่ย สูงมากๆ นี่สูงประมาณ
สามจุดห้า เมตรค่ะ
ซึ่งสูงกว่าเพดานปกติทำให้บริเวณห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ
ใช่แล้ว
โปร่งมากๆนะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบที่น่าสนใจมากๆนะคะ ทีนี้สำหรับห้องนี้
เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นโถงทางเดินค่ะ foyer เข้ามานะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นบันไดขึ้นมา step ขึ้นมาเพื่อเข้าห้องนอน
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราเดินผ่านเข้ามาปุ๊บ มาด้านหน้าเนี่ยจะมาเจอส่วนของ living ห้อง living นะคะ มีส่วนที่น่าสนใจหลายอย่างมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Double Balcony นะคะ เราสามารถที่จะเปิดสไลด์บานเลื่อนออก ทำให้สามารถที่จะ take view ได้มากขึ้นจากตัวห้องนั่งเล่นค่ะ ถ้าอยู่ห้องนี้นะคะ บริเวณชั้นสูงค่ะ สามารถที่จะ take view แม่น้ำได้เลยค่ะพี่จิ๊บ
อ๋อ เพราะมันจะหันไปแบบโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีเนาะคือพื้นที่ที่เนี่ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ด้วยความที่มีความจำกัดในเรื่องของราคาที่ดินที่สูง เพราะฉะนั้นเขาจะดีไซน์พื้นที่ห้องเนี่ยค่อนข้างเยอะ จะมีแค่แบบพื้นที่ในการเปิดรับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราสามารถใช้พื้นที่ในห้องได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
และห้องนี้นะคะเป็นห้อง second bedroom ค่ะ ห้องนอนเล็กเนาะ ซึ่งสามารถใส่เตียงขนาดประมาณ สามถึงสามจุดห้า ฟุตได้นะคะ แล้วก็ built in ตู้เสื้อผ้าได้เลยนะคะ ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างไว้ด้วยนะคะ ก็ทำให้ห้องเนี่ยไม่ได้ดูอึดอัดจนเกินไป สำหรับแอร์เนี่ยก็เป็น ceiling conceal type เหมือนกันค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ทางเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับ Walk-in Closet ก่อนเนาะ ซึ่งโครงการตรงนี้จะไม่ได้บิวมาให้นะคะ คุณสามารถที่จะเลือก built in นะคะ ตามสไตล์ที่ตัวเองชอบเลยนะคะ Connect ไปจาก Walk-in Closet นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำที่นี่นะคะ จะให้มาในส่วนของ bathtub ด้วยนะคะ หรืออ่างอาบน้ำนะคะ คือถ้าใครเลือกชั้นสูงๆนะคะ ก็สามารถอาบน้ำไป take view แม่น้ำเจ้าพระยาไปได้ด้วยค่ะ เมื่อกี้อ่างอาบน้ำนะคะ ทุกคนให้เป็นระบบจากุชชี่ด้วยนะคะ หรือใครที่ไม่ได้ลงอ่างนะ เราอยากจะยืนอาบน้ำนะคะ ที่นี่ทำแบบแบ่งสัดส่วนได้ดี คือบางที่ก็จะเอาแบบ shower ไปอยู่ในอ่างด้วย ซึ่งมันทำให้ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกัน แต่ที่นี่ค่ะแยกส่วนเลยว่าถ้าเกิดเราอยากจะอาบน้ำแบบในชีวิตประจำวันนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้ง hand shower แล้วก็ rain shower เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ และเชื่อมเข้ามานะคะ ในพื้นที่ส่วนนี้ก็จะเป็นที่วางเตียงนะคะ
ห้อง Master Bedroom นะคะ สามารถวางเตียงขนาด King Size ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วน Corner Window ค่ะ รับวิวยามเช้าได้จากห้องนี้ได้เลยค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าการซื้ออสังหาอะไรก็แล้วแต่เราจะดูเรื่องของทำเลเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคอนโดมิเนียมเนาะมีหลากหลายทำเลมากๆ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้อะไรที่เป็น real ซี บี ดี จริงๆคิดว่าสีลมนี่ก็เป็นทำเลหนึ่งที่น่าสนใจนะคะน้องระดา
ใช่ค่ะพี่จิ๊บตัวโครงการค่ะ อยู่ติดริมถนนสีลมเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีคอนโดเกิดขึ้นใหม่ด้วยมูลค่าของที่ดินเนี่ยแพงมากๆนะคะแล้วก็ที่ดินส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโรงแรมเป็น
ใช่ค่ะ
office building นะคะ หรือเป็นที่ดินที่เป็นแบบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่ดินแบบท้ายๆละที่จะสามารถพัฒนาโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นแบบ freehold
ถือว่า rare item มาก ๆ เลยนะคะ เพราะตัวโครงการค่ะ อยู่ติด บี ที เอส ช่องนนทรีนะคะ เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง สถานีถึงสวนลุมพินี สาม สถานีถึงสยามสแควร์ค่ะ
ค่อนข้างสะดวกในเรื่องของการใช้
ใช่ค่ะ
บีที เอส แต่ถ้าใครขับรถค่ะ ที่นี่ก็ใกล้ทางด่วนหลากหลายเส้นทางเช่นเดียวกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน โรงเรียนอัสสัมชัญ หรือแม้กระทั่งตึกมหานครนะคะ ตัวโครงการก็อยู่ใกล้มากๆเลยค่ะ
ที่สำคัญค่ะ ใกล้กับ Office Building Grade A นะคะ อย่างตัวช่องนนทรีเองเนี่ยแน่นอนเป็นศูนย์รวมของแหล่ง Office Building ที่น่าสนใจ แล้วก็รวมถึงสถานทูตที่ถือว่าเส้นนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีสถานทูตเนี่ยแทบจะเยอะที่สุดในกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ นี่คือเป็นทำเลที่ rare item แล้วก็เป็นทำเลที่หาได้ยากในการจะซื้อที่อยู่อาศัยแบบคอนโดมิเนียมที่เป็น Luxury แบบนี้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจแอสตันสีลม ไม่ว่าจะซื้ออยู่เองหรือซื้อลงทุน สามารถติดต่อที่เบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เฉพาะลูกเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆเท่านั้นนะคะ และเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ รวมถึงความรู้อสังหา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ คราวหน้าจิ๊บและทีมงานจะพาไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ
สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ